ไฟเพดานด้วยนะ เห็นไหมไฟเพดาน ไฟเพดาน อ่าหลุดแล้วเห็นไหม ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวหลอดร้อน ครับหลุดแล้วเห็นไหม แค่นี้แล้วก็ถอดหลอดออก หลังเหมือนกันข้างหลังเห็นไหม จะมีร่องอยู่เนี่ย นี่เห็นแล้ว แค่นี้เลย กด ปึ๊บ ชึบนี่ออกแล้วไปเพดานไฟเพดาน นี่นะ ก็เป็นด้านหน้า เป็นด้านหน้า ด้านหน้ามีสองหลอดอ่าสองหลอด ด้านหน้าเป็นขั้วเสียบแบบนี้ เราก็เอาขั้วเสียบไปสองอัน ขั้วเสียบแบบนี้นะสองอัน ข้างหลังเป็นขั้วแบบนี้นะ นะ ข้างหลังขั้วแบบนี้เราก็ขั้วนี้ไปหนึ่งอัน ข้างหลังจะเป็นแสนใหญ่หน่อยนะข้างหลังไม่สว่างนะ ข้างหลังหนึ่งอัน แบบนี้ชุดมันแค่นี้แหละ ปึ๊บ เห็นไหมนี่แค่นี้ ไป ดูกัน เข้าปุ๊บอ่าเปิด ติดก็สลับฟัง เห็นไหม ครับนี่ข้างหลังไอบู อ่ะ เสร็จแล้วก็ยัดขึ้นไปแล้วสองหน้านะ ก็เสร็จแล้วนะสีไอบู ไฟเพดาน เวลาเราเปิดประตูมันจะออกมาให้เราปิดประตูมันจะค่อยๆรีดับ ครับค่อยๆรีดับนะ นี้ฮิตยอดฮิตนะครับสีนี้ จะค่อยๆรีดับลง เวลาเราปิดประตู อ่าเห็นไหมมันจะนานหน่อยวันหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบนาทีนะ อ่าเดี๋ยวเรามาติดไฟเลี้ยวเร็วต่อ เลี้ยวเร็ว isuzu ไฟเลี้ยวเร็วนะแต่ไฟเลี้ยวนี่ไฟถอย แต่ไฟเลี้ยวก็ไม่ยากเลยนะติดง่ายๆ สั่งไปติดเองได้นะ โอ้คันน็อตสองตัว น็อตสองตัว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ นี่สามารถสั่งไปทำเองได้ถ้าติดขัดอะไรก็โทรหาผมได้ตลอด ดึงออกอ่าแค่นี้ รีบปึ๊บหมุน หมุน หมุนดึง นี่ออกแล้ว กดแล้วก็หมุนอีก กดเข้าไปปึ๊บนี่ เห็นไหม แล้วก็ หมุนปึ๊บ อย่างนี้ ง่ายๆ เอาใส่ก็เข้าล็อก นี่ เราก็ลองไฟก่อนแล้วค่อยขันน็อตก็ได้ อ่าข้างนี้ก่อนก็ได้ อ่า พร้อมกัน นี่เห็นไหม นี่ นี่เป็นกล้องถอยเขานะ ดึงหมุน หมุนดึงแค่นี้ แล้วถอดออกมาใส่หลอดใหม่เข้าไป ชึบ อ่ะ มันจะเป็นเขี้ยวสลับแบบนี้นะไม่ใช่เขี้ยวตรงเขี้ยวตรงมันจะอันนี้จะตรงกัน ปึ๊บนี่ แล้วหมุนเข้าไป ถ้ามันโดนล็อกมันจะเข้าเลย ปึ๊บแน่เข้าแล้ว ก็ เหมือนเดิมใส่เหมือนเดิม อ่า เสร็จแล้ว ก็ไปลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะ เลี้ยวเร็วนะครับเปิดไฟเลี้ยวดูแล้วนะ เห็นไหม พริบเร็ว นี่จะเป็นเร็วเร็วรอบคันเลยนะ เปลี่ยนแค่ เลี้ยวรอบคันเลย เปลี่ยนแค่คู่หลังนะ ไม่ช่วยหน้าไป ฝั่งนู้นทีนี้ อ่า เห็นไหม เร็ว เร็วแล้ว มันจะไปเร็วรอบคันเลยนะ เปลี่ยนแค่คู่หลัง นี่ยังไม่เห็นภาพว่ามันเร็วไหมเดี๋ยวผม ลองใส่หลอดเดิมให้ดูนะ นี่เห็นไหมหลอดเดิม หลอดเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นี้นะดูหลอด หลอด แอล อี ดี ไปเร็ว ปึ๊บเห็นไหม อ่า เนี่ย ความแตกต่างนะ เห็นแล้วพี่ เร็วแล้ว ลองสูบไฟเลี้ยวดูก็ได้พี่ ซ้ายขวาก็ได้ แค่นี้นะเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผม ไฟหน้า แอล อี ดี แล้วก็ ไฟเพดานแล้วก็ไฟเลี้ยวเร็วนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ช่อง YouTube ช่างท๊อป โมดิฟาย แล้วก็ เฟซบุ๊ก สุริชัยบุพ